Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูพลังงาน random นะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณกับเขาในวันนี้กันนะคะว่า เอ่อ ความรักของคุณเขาคนนั้นมีความรู้สึกมีความคิดยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับคุณหรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือรู้สึกนึกคิดอะไรยังไง เราลองมาเช็คกันดูนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้กอล์ฟนะคะ เหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะ ก็สามารถที่จะกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ทุกๆการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆการสนับสนุนนะคะไพ่หนึ่งดาบนะคะ เหมือนเขากำลังแบบกำลังศึกษาหาข้อมูลหรือกำลังค้นคว้าอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังคิดนะคะ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอปรับสีนิดนึงนะคะ โอเค ไพ่ไฮโลแฟนต์นะคะ สี่ดาบค่ะ Judgment Lover นะคะ สี่ไม้เท้า Queen ถือถ้วย Queen ถือดาบ คุณกำลังจะตัด ตัดเยื่อใยจากเขาหรือเปล่าเนี่ย คุณกำลังจะตัดใจหรือตัดความสัมพันธ์หรือคุณพยายามที่จะตัดเขาออกจากชีวิตหรือเปล่านะคะ หรือเขาก็ได้นะ หกดาบนะคะ อุปสรรคเยอะนะ คุณดูสิไพ่หกดาบ อุปสรรคเต็มไปหมดเลย มารเต็มไปหมดเลยนะคะ สิบไม้เท้า ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มงกุฎอันล้ำค่านะ จะบอกว่าหน้าไพ่วันนี้นะคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ของคนที่เหมือนเขากำลังแบบเรียนรู้ก็ได้นะ หนึ่งดาบกำลังคิดกำลังเรียนรู้กำลังตรึกตรองไตร่ตรองหานะคะ หาความรู้หรือนะคะ เป็นในเรื่องของการเหมือนกับการที่เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากคุณมากกว่า ก็รู้สึกว่าคนคนนี้กำลังได้บทเรียนจากคุณนะคะ ไพ่หนึ่งดาบกับไพ่ไฮโลแฟนเข้ามาด้วยกันนะคะ การตื่นรู้ การเรียนรู้ การสำนึกรู้ การรู้ผิดชอบชั่วดี การรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาโอเคแหละ แน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์คุณหลายๆคนน่ะเจอกับอุปสรรคมากมาย เจอแบบโอ้โห เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของการเป็นความรัก หรือเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของคนรักเลย นะคะ เจออุปสรรคนานับประการ ความสัมพันธ์ โอ้โห หิ้วปีกกันเลยนะคะ บางคนกระท่อนกระแท่นล่อๆแล่ๆกันมานะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ ถ้าในระยะเวลาที่ผ่านมาหรือในอดีตที่ผ่านมาหรือปัจจุบันนี้ก็ตาม มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความทุกข์ มีความเหนื่อย แบกภาระ แบกความรับผิดชอบนะคะ แบกอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง บางคนน่ะ แบกทั้งในเรื่องของ อ่า การเงิน การงาน ความรัก บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วก็จริงนะ แต่เหมือนกับมีคนรักก็เหมือนไม่มี เหมือนคุณต้องรับภาระแบกภาระอยู่คนเดียว บางคนมีลูกมีเต้านะคะ ภาระหนี้สินอะไรต่างๆ คือมันมี มีผล มีเหตุปัจจัย มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเหมือนกับมันเจอปัญหามาในเส้นทางความรักตลอดเวลานะคะ เจอทั้งในเรื่องของวิบากกรรมทำกันมาด้วยเนาะ จัดเมนต์กับไพ่หกดาบเนี่ย คือไพ่เจ้ากรรมนายเวรกันมาก็ได้นะคะ นะ แล้วก็เจอทั้งในเรื่องของการทำผิดศีลธรรมซึ่งกันและกัน การทำผิดบาปกัน การทำอะไรที่ไม่ถูกต้องต่อกันนะคะ ซึ่งจากหน้าไพ่คิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ถูกกระทำมาก่อน ส่วนใหญ่นะ คุณเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ส่วนน้อยอาจจะเป็นคุณที่กระทำเขาก็เป็นไปได้นะ ทีนี้พลังงานในปัจจุบันนี้มันเป็นพลังงานที่คนคนนี้กำลังเริ่มคิดได้ กำลังเริ่มหาทางออก กำลังเริ่มที่จะทำยังไงถึงจะสามารถที่จะ เอ่อ กลับมาขอโทษคุณ กลับมาขอโอกาส กลับมาขออภัย กลับมาสานความสัมพันธ์ให้เราทั้งสองคนนะคะ ได้รักกันยืนยาวยืดยาวนะ ต่อไปเรื่อยๆ ที่เราจะไม่ต้องมาทะเลาะกันนะ หรือเราไม่ต้องมาเลิกกัน นิ่งใส่กัน เงียบใส่กัน บล็อกกัน คือคนคนนี้เขาเหมือนกับคนที่ได้บทเรียนอันล้ำค่าจากคุณน่ะ เขาได้ประสบการณ์บางอย่าง ที่ผ่านมาเหมือนคุณพยายามที่จะเป็นคนที่ประคับประคองเขามามากๆเลยนะ แบกภาระ แบกความรู้สึกนะคะ แบกทุกๆอย่างมานะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องใดก็ตามนะคะ บาง บางคนน่ะ เขาอะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรมาก ไม่ได้มีความเพียบพร้อมอะไรมากเลย แต่คุณเป็นคนที่ยอมรับในความเป็นตัวเขาได้ในทุกๆอย่างนะ เวลาที่เขาทุกข์มาเจ็บมาเสียใจมาก็มีคุณเนี่ยแหละ ที่คอยปลอบประโลมเขา ก็มีคุณที่คอยเหมือนต่อลมหายใจให้เขา ไม่ว่าคนคนนี้จะทุกข์ใจเรื่องอะไร คุณก็พยายามที่จะพาเขาไปอ่ะ ลอดปากเหยี่ยวปากกาไปได้ก็เพราะว่าคุณไม่เคยทิ้งเขาไว้ตามลำพัง มีแต่เขาที่อาจจะทิ้งคุณไว้ตามลำพังนะคะ จนในที่สุดมันมาถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นควีนถือดาบนี่ไหม คุณรู้สึกคุณหลอนแล้วอะ คุณเริ่มรู้สึกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอด จนคุณรู้สึกมันหลอนไปทุกสิ่งทุกอย่าง คุณหมดความไว้เนื้อเชื่อใจในความสัมพันธ์ เขาทำให้คุณทุกข์เหลือเกิน เขาทำให้คุณเจ็บปวดเหลือเกิน เขาทำให้คุณเสียใจจนหลายๆคนคุณพยายามที่จะตัด ตัดเยื่อใย ตัดความสัมพันธ์ ตัดเขาอยากจะทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ห้อยหัวเขาไว้ข้างหลังเห็นไหมคะ แล้วคุณมาโฟกัสที่ตัวคุณเองหลายๆคน คุณเริ่มเด็ดขาด คุณเริ่ม เขาเรียกว่า คุณเริ่มสตรองอ่ะ คุณเริ่มเข้มแข็งแล้ว แล้วคุณเริ่มมาโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณได้แล้ว ก็คือความสุขที่อยู่ตรงหน้า แล้วคุณก็ทิ้งห้อยเขาไว้เบื้องหลังเห็นไหมคะ คุณดูไพ่ควีนถือดาบใบนี้นะ นะคะ คุณพยายามที่จะตัดใจจากเขา พยายามที่จะมาโฟกัสอะไรก็ตามแต่ที่มาเป็นส่วนที่เติมเต็มความสุขให้กับคุณ อะไรที่เป็นความทุกข์โดยเฉพาะตัวเขาที่เคยสร้างความทุกข์ให้กับคุณ มาโดยตลอด คุณพยายามที่จะ ตัดซะ ไม่สนใจ ไม่ใยดี เพิกเฉย เย็นชา โนสน โนแคร์ นะคะ เริ่มกลับมาโฟกัสกับตัวเอง คนคนนี้อาจจะหายไปจากชีวิตคุณ หรืออาจจะพยายาม move on จากชีวิตคุณ หรือตัวคุณก็ได้ พยายามที่จะ move on จากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณเผชิญอยู่กับเขา นะคะ มันเลยทำให้คนคนนี้ตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนเขาอะ กำลังได้เรียนรู้ว่าอุ๊ยเวลาที่ ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ หรือเวลาที่เขามีปัญหากับคุณ หรือเวลาที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจ แล้วหันมาแล้วไม่เจอคุณอยู่ตรงเนี้ย จากเมื่อก่อนที่ไม่ว่าเขาหันมากี่ครั้ง เขาก็เจอคุณอยู่เคียงข้างเขา มันเลยทำให้คนคนนี้เริ่มคิดได้ เริ่มสำนึกได้ เริ่มรู้สึกได้ ตื่นรู้ได้ว่า คุณมีค่ามากแค่ไหน แล้วการที่เขาไม่มีคุณมันทำให้ชีวิตเขามันดูไร้คุณค่า มันดูหมดความหมาย มันดูหมด passion ในการที่เขาจะทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เขาเหมือนกับว่าเขาต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคดิ้นรนตามลำพัง โดยที่หลายๆคนคุณน่ะ จากที่เคยแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา พยายามแบกประคับประคองเขามาจับมือไปด้วยกัน แล้วพอมาวันหนึ่งวันที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ทนแล้วอะนะคะ ความอดทนของคุณมันมาถึงขีดสุดขีดจำกัดแล้ว นะคะ คุณเลยเลือกที่คุณจะปล่อยให้เขา ไปใช้ชีวิตไปลองเรียนรู้ไปลองใช้ชีวิตดูว่าการที่เขาอยู่คนเดียวหรือการที่เขาไม่มีคุณคอย support คอยเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นกำลังใจนะคะ คอยเคียงข้างคอย support คอยดูแลคอยช่วยเหลือ คอยเอาอกเอาใจคอยปลอบประโลปลอบประโลมเขาอะ เขาอยู่ได้ไหมเขาเป็นยังไงเขามีความสุขดีไหม นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำให้เขาเต็มที่แล้ว คุณทำดีที่สุดแล้ว แล้วสิ่งนี้แหละค่ะ นะคะ เลยทำให้คนคนนี้ เขาได้บทเรียนจากคุณ คุณเหมือนเป็นผู้ที่ให้บทเรียนกับเขาอะ ทำให้เขาได้สำนึก ทำให้เขาได้ตื่นรู้ ทำให้เขาได้คิดอะไรได้หลายๆอย่าง จนทำให้เขารู้สึกว่า เขาจะกลับมาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ เขายังอยากที่จะ เป็นครอบครัว เป็นตัวจริงของคุณและอยากให้คุณเป็นตัวจริงของเขา เขายังคงรู้สึกว่าที่ผ่านมา โอเคนะ เขาอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างผิดพลาดพลั้งไปก็ตามแต่ เขาอยากที่จะกลับมาขอโทษคุณ แล้วระวังให้ดีนะ คนคนนี้จะเอาความทุกข์ความหนักใจความเจ็บปวดนะคะ เหมือนคนที่ไปเจอความทุกข์ความเจ็บปวดใจแล้วซมซานกลับมาหาคุณน่ะ จริงๆ เหมือนเขากำลังจะซมซานกลับมาหาคุณน่ะ นะคะ เพราะเหมือนกับว่าคุณดูไพ่ควีนถือถ้วย นะ มีรอยแผลกลับมาเห็นไหมคะ เลือดซิบๆเลย เหมือนคนที่แบบไปเจอใครหักอกมา หรือไปเจอความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมา หรือไปเจอเรื่องราวที่ผิดหวัง เสียใจอะนะคะ แล้วทำให้เขารู้สึกอยากจะกลับมาตายรังที่คุณ อยากจะกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของคุณ อยากจะกลับมาอยู่แบบเป็นคู่ชีวิตคุณ เป็นคนรักคุณ อยากจะให้คุณดูแล เพราะไม่มีใครดูแลเขาได้ดีเท่ากับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานวันนี้มันก็เลยเป็นหน้าไพ่ของคนที่เหมือนกับว่า ตัวเขาอะ รู้สึกแบบ ทุกข์เครียด นะคะ เสียใจ รู้สึกผิด หลายๆอย่าง เขาอาจจะกำลังไปศึกษา ไปหาข้อผิดพลาดของตัวเองก็ได้นะคะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ย เพราะเหมือนคนที่กำลังอ่านหนังสือกำลังทบทวนบทเรียน หรือกำลังแบบว่าหาข้อมูล หรือกำลังหา เหตุหาผลอะไรบางอย่าง นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขากำลังค้นคว้า ค้นคว้าใจตัวเอง กำลังหาวิธีการก็ได้ที่จะกลับมาในชีวิตคุณ นะคะ หรืออยากที่จะกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันมีความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งกันและกันมากกว่าในอดีตที่ผ่านมา เหมือนเขารู้แล้วว่าคุณคือมงกุฎอันล้ำค่ามงกุฎเพชรเนี้ย หนึ่งเหรียญ คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เขาจะกลับมาในวันที่คุณแทบจะไม่ต้องการเขา บางคนคุณไม่ต้องการเขาแล้วด้วยซ้ำ บางคนคุณตัดเขาไปแล้วด้วยซ้ำ แต่คนคนนี้ตอนนี้เขาทุกข์ใจมาก คุณดูไพ่สิบไม้เท้านะ ทุกข์ใจหลายเรื่องเลยแหละ ทั้งในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ปากท้อง ทั้งในเรื่องของการงาน ทั้งในเรื่องของการเงิน ทั้งในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบครอบครัว นะคะ บางคนมี มีลูกติด บางคนมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลคนข้างหลัง ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่คอย support ช่วยเหลือคอยประคับประคองเขาตลอด แต่พอมาในวันที่คุณไม่เหมือนเดิม วันที่คุณรู้สึกว่าโอเค คุณทำมาเต็มที่แล้ว คุณทำดีที่สุดแล้ว นะคะ แต่เขาไม่เคยเห็นค่า พอมาในวันนี้ เขาก็กลับมาเห็นค่าคุณ นะคะ กลับมารู้สึกว่าโอเค คุณแบบ เหมือนให้ประสบการณ์เขา นะคะ ให้บทเรียนให้เขาทำ ทำให้เขาได้คิด ทำให้คนคนนี้มีสติมากขึ้น โตมากขึ้น คิดอะไรเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จากที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรหุนหันพลันแล่น ตัดสินใจทำอะไรโดยพลการโดยที่รู้สึกว่าฉันเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่เป็นศูนย์กลางจักรวาลอะไรประมาณนี้ แต่ในตอนนี้เหมือนเขาอยากที่จะ กลับมาทำให้คุณ นะคะ รู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีค่าสำหรับเขาเหมือนกันเหรออะไรประมาณนี้ นะคะ ที่เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น เนี่ยแหละก็คือเป็นหน้าไพ่พลังงานของเขาในวันนี้ แต่ก็ให้ระวังว่าเขาจะเอาเหมือนคนที่ไปไหนไม่รอดอะนะคะ ไปไหนไม่รอด เจ็บปวดกลับมาทุกข์ใจกลับมาหรือมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็ซมซานกลับมาหาคุณ นะ เนี่ยแหละคุณดูไพ่สิหิ้วปีกกันมาเลยเห็นไหม นะคะ เหมือนเขาก็พูดง่ายๆเลยเหมือนไปเจออะไรมามากมายในชีวิตเขาคุณดูหกดาบเหมือนคนที่ไปไม่รอดอะ ไปไม่รอดสุดท้ายแล้วก็ต้องซมซานกลับมาหาคุณเพราะคุณให้บทเรียนอันล้ำค่าเขาจริงๆนะคะ นี่คือพลังงานของเขาในวันนี้ มาดูกันต่อว่าแล้ว เขาและคุณ ความสัมพันธ์รักครั้งนี้ แนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป สองดาบนะคะ Lover หกไม้เท้า Magician นะคะ เก้าถ้วยค่ะ The Moon นะ Chariot นะคะ สองเหรียญค่ะ สองไม้เท้า ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ ห้าดาบ ในอนาคตนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะ คือเอาจริงๆนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักที่แบบวนๆเวียนๆไปๆกลับๆวนเวียนกันอยู่ในชีวิตแบบนี้แหละ นะคะ เป็นหน้าไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันก็ยังมีความตึงเครียด มีความทุกข์ มีความกังวลใจ เพราะว่าจากที่ดูเนี่ย นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเราเจอกับความกดดันมามาก น่าจะเป็นตัวคุณที่คุณรู้สึกคุณกดดันกับเขามามากเลย คุณดูห้าดาบ คุณถูกกดขี่ข่มเหมมานานมานานนับปี บางคนหลายปี บางคนอาจจะหลักเดือน แต่คุณรู้สึกว่าคุณคบกับเขา คุณรักกับเขา แล้วคุณเขาสร้างแต่ความกดดันให้คุณ สร้างแต่ความหนักอกหนักใจให้คุณ นะคะ หลายๆคนคุณอาจจะเลือกที่คุณจะตัดสินใจที่จะมีความสุขอยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเอง อยู่กับรอบข้าง หรือบางคนน่ะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะตั้งครรภ์นะ นะคะ คุณมีเกณฑ์หรือบางคนอาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณขออยู่กับตัวเองก่อนสักพักหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการที่คุณจะให้อภัยให้โอกาสเขาหรือไม่นะคะ เหมือนคุณอยากจะไปตัดสินใจให้แน่ใจอีกรอบหนึ่งไพ่สองดาบ นะคะ สองดาบ สองเหรียญ สองไม้เท้า เหมือนกับว่าในสถานการณ์ความรักของคุณน่ะ ตอนนี้มันอาจจะเป็นเส้นขนานกันไปก่อนสักพักหนึ่ง เพราะจากหน้าไพ่ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามกลับมาทำดีกับคุณ แต่ตัวคุณเหมือนกับไม่มั่นใจในตัวเขาแล้ว เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องกลับไปเจ็บปวดเหมือนเดิม คุณจะกลับไปทุกข์ใจเหมือนเดิมอีกไหม คุณจะกลับไปเหมือนกับไปติดกับดักทำให้เขาสร้างความกดดันสร้างความหนักอกหนักใจอีกไหม คุณอาจจะเข้มแข็ง คุณอาจจะพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง คือการอยู่กับตัวเอง อยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับคนรอบข้าง อยู่กับครอบครัว อยู่กับความสุขส่วนตัว บางคนอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้ว จนทำให้คุณรู้สึกคุณก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไปนะ บางคนน่ะ เหมือนกับว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา แต่เขาอ่ะจะพยายามที่จะกลับมาในชีวิตคุณ Lover เขาจะพยายามที่จะกลับมากุมมือคุณอีกครั้งหนึ่ง Chariot กับ Lover มาด้วยกัน เขาจะพยายามวนกลับมาในชีวิตคุณ แล้วก็จะพยายามที่จะแทรกซึมอยู่ในชีวิตคุณ จะพยายามที่จะเอาชนะใจคุณทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้ Magician นะคะ แล้วเขาจะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นที่รักของเขา คุณเป็นคนที่เขาให้คุณค่า คุณคือคนที่เขาต้องการ แต่หน้าไพ่คิดว่าตัวคุณน่าจะเป็นคนที่ลังเล อาจจะเป็นคุณที่ลังเลรู้สึกแบบ จะเอายังไงดี ใจหนึ่งถ้ากลับไปก็กลัวจะกลับพาตัวเองกลับไปเจ็บเหมือนเดิมนะคะ แต่อีกใจหนึ่งใจหนึ่งก็ยังรักเขา และหลายๆคนที่คุณกำลังตั้งครรภ์หรือคุณกำลังมีบุตรด้วยกันกับเขาอะยิ่งคิดหนักใหญ่เลยนะคะ บางคนถ้าคุณยังไม่ได้มีบุตรด้วยกัน แล้วคุณยังคงคบกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะเว้นระยะห่างกันชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่คุณยังมีความสัมพันธ์กัน คุณดูให้ดีนะคะ ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ก็ต้องควบคุมนะ แต่ถ้าใครคิดว่าอยากมีบุตร อยากมีลูก ก็คิดว่าในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการมีบุตรกับคนคนนี้ มีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ หลายๆคนคุณกับเขาอาจจะเคยวางแผนกันไว้ก็ได้ในเรื่องของการมีลูก แล้วใครคนใดคนหนึ่งที่ยังไม่พร้อม แต่ให้ระวังนะคะ ลูกคุณกำลังจะมาเกิดนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาสที่จะได้ได้บุตรอะนะ เพราะว่าหน้าไพ่มันเหมือนกับบางคนน่ะ คุณยังไม่ได้เลิกกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังคงเที่ยวไปเที่ยวมายังคงอยู่กันในชีวิต จะมีปัญหากันบ้างนะคะ จะห่างกันบ้าง แต่ก็ยังคงวนกันกลับมาในชีวิตของกันและกัน เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าคุณยังไม่ได้พร้อม ก็ป้องกันให้ดี แต่ใครที่คุณพร้อมแล้ว คุณก็เตรียมตัวที่คุณจะมีบุตรกับเขาได้เลย หรืออีกนัยยะหนึ่งคนคนนี้อาจจะพยายามที่จะมา เขาเรียกนะ รวบหัวรวบท้ายอ่ะ จะพยายามผูกมัดคุณด้วยการที่จะทำให้คุณท้อง หรือพยายามทำให้คุณมีบุตรกับเขาให้ได้ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หรือเขามีพลังงานของการที่เขาจะกลับมาดูดำดูดีคุณในกรณีที่คุณมีบุตรด้วยกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้ว หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ตาม ก็มีโอกาสที่เขาจะพยายามที่จะ ทำให้คุณแบบ เห็นอกเห็นใจเขาให้ได้อะนะคะ แต่ตัวคุณนั่นแหละที่คุณจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง คุณจะต้องรู้สึกว่าถ้าคุณตัดสินใจ เดินไปกับเขาแล้วมันเป็นความสุขที่แท้จริงของคุณ คุณก็เดินต่อ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ความสุข หรือคุณยังไม่แน่ใจ นะคะ ก็ขอให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อน แล้วค่อยๆตัดสินใจไม่ต้องรีบ นะคะ ความรักตัดสินใจรีบไม่ได้ เดินกันเร็วไม่ได้ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างในความรักของคุณ ที่คุณกับเขาจะต้องเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ มากกว่าที่ผ่านมา บางสิ่งบางอย่างคุณยังเรียนรู้กันไม่มากพอด้วยซ้ำ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่สำคัญและจำเป็นมากๆนะคะ แต่คนคนนี้เขาไปเจอประสบการณ์เจอบทเรียนอะไรมาเยอะแล้วแหละ ที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ ทำให้เขารู้ว่า เออ คุณมีค่านะ เพราะเวลาที่คุณไม่สนใจ เพราะเวลาที่คุณไม่ใยดีอ่ะ มันทำให้เขารู้สึก อุ๊ย เหมือนเขา ชีวิตเขาไร้คุณค่ามากๆเลย อะไรประมาณเนี้ย นะคะ นี่ก็คือพลังงานวันนี้นะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรกับคุณคะ Assessing นะคะ ไพ่ของการประเมินสถานการณ์ นะคะ ไพ่ของการที่ ตอนนี้คุณกับเขาบางคนอาจจะต้องกลับมาอยู่ใน ใน boundaries นะคะ ของตัวเองในขอบเขตของตัวเองก่อน เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนกันนิดนึง ใช้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ อดทนการอยู่กับตัวเอง อดทนที่จะพยายามเอาชนะใจตัวเอง อดทนที่จะพยายามแบบใจแข็งในบางคนนะ เพื่อที่จะให้เขาคิดได้ เพื่อที่จะให้เขาเหมือนกับ เอ่อ ตื่นรู้ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ บางคนคุณก็ต้องทน นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของการ การเรียนรู้หรือการรอบรู้อะไรหลายๆอย่าง คือตอนนี้ไพ่อยากจะบอกให้คุณดูสถานการณ์ให้ดีก่อน ประเมินสถานการณ์ไปก่อน แล้วก็พาตัวเองมาอยู่ในขอบเขตของตัวเอง ก่อนมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อน นะคะ อาจจะต้องอดทนนิดนึง อย่า อย่าเพิ่งไปแบบ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรแบบเร่งด่วนเร่งรีบหรือตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่ยั้งคิด นะคะ ถ้าในกรณีบางคนคุณมีปัญหากัน ก็ขอให้ นะคะ ให้เขาสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเอง ให้คุณรับรู้เรียนรู้ได้ว่า โอเคนะ เขาเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณได้จริงๆ เขาทำเพื่อคุณได้จริงๆ เขาแก้ไขปัญหานั้นได้จริงๆ แล้วคุณก็ค่อยที่จะโอเคกลับไปเหมือนเดิมกับเขาก็ได้ หรืออันดับแรกคุณต้องพยายามอดทนที่จะเอาชนะใจตัวเองให้ได้ บางคนใจอ่อนครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วเขาก็กลับมาเหมือนเดิม โดยที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องค่อยๆดูสถานการณ์ ค่อยๆประเมินเขาประเมินสถานการณ์ ถ้าคุณคิดว่าโอเค เขาดีขึ้นเขาพร้อม คุณก็ค่อยทลายกำแพงหรือทลายขอบเขตนั้นออกไปนะคะ ค่อยเปิดใจ แล้วก็มาเรียนรู้กันใหม่ นะคะ แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ คุณทั้งคู่ต่างคนต่างต้องพยายามเรียนรู้กันให้มากกว่านี้อย่างที่บอกอะค่ะ นะคะ ศึกษากันให้ดีๆ ศึกษากันให้ถ่องแท้ นะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ความสัมพันธ์บางครั้งรีบร้อนไป มันจะยิ่งทำให้คุณไปไม่ถึงฝั่งฝัน ค่อยๆเดินไปด้วยกันนะคะ แล้วคุณจะเจอกับทางออก พบกับทางออกในความสัมพันธ์ที่เป็นทางออกที่ดี นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นะ มาดูไพ่การข้อความ จากเขาถึงคุณนะคะ ฉันอยากแต่งงานกับคุณนะคะ ใบแรก ฉันเสียความรู้สึก ระยะทางไม่ใช่ปัญหาระหว่างคุณและฉัน เหมือนถูก นะคะ คุณอ่านเอานะ เพราะว่าก็ ก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ เดี๋ยวโดน เอ่อ ปิดกั้นนะคะ อยากให้เราค่อยๆเรียนรู้กัน ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี ตัวฉันอยู่กับเขาแต่ใจฉันอยู่กับคุณ บางคนเป็นในเรื่องของ third party เราไม่คู่ควรกัน รับแต่ข้อความที่คุณคิดว่าเป็นของคุณนะ อันไหนที่ไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ไม่ต้องรับ ถึงเราจะไม่ดีแต่เรารักคุณเสมอ ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำ ความรักของเราเหมือนเส้นขนาน ฉันก็มีความรู้สึก ทุกครั้งที่ฉันรักฉันจะซื่อสัตย์จนโง่เสมอ บางคนอาจจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ตามแต่นะคะ แต่เพียงแค่มีอาจจะมีบางอย่างที่ไม่พร้อม คุณคือครอบครัวของฉันนะคะ คุณดีพอแต่เป็นฉันที่แย่เอง จะรับได้ไหมถ้าฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ทำดีเท่าไรไม่เคยพอ อยากให้มีปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็น มันตรงข้ามกับความรู้สึกนะคะ ฉันแสดงความรักไม่เป็นแต่ฉันรักคุณ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณ เห็นไหมเอ่ย นะคะ นี่ก็คือข้อความนะที่เขาอยากให้คุณรู้นะคะ ในตอนนี้เวลานี้นะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะ สวัสดีค่ะ